อ่ะนะครับเนี่ยตอนนี้วิธีติดพลาสติกใส เพื่อป้องกันเชื้อโรคจากโควิดนะฮะ เพราะว่าการทำความสะอาดจะมีแอลกอฮอล์จะฉีดพ่น หรือว่าเช็ด ป้องกันแอลกอฮอล์ไม่ให้เข้าไปทำลาย หรือเข้าไปทำให้ปุ่มลิฟต์ชำรุดนะครับ นี่ช่างเราทำ ถ้าท่านใดจะใช้สูตรนี้ไปก็ใช้ได้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับมีพลาสติก พลาสติกก็ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างที่ให้มันหนานิดนึง นะครับ แล้วก็เทปใส ครับ นี่ฮะ ตอนนี้เชื้อโรคเยอะเราต้อง safety ไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน นะครับ โอเคนะครับ